พี่เจียงชิบหายแล้วพี่เราเจอตี้กินไงกินไงใจร้าวชิคเก้นวีเนี่ยเจอหมดเลยพี่เจียงตัวจริงหมดเลยพี่ไม่เห็นเลย
ตัวจริงวะเนี่ย ใช่เหรอใช่ตัวจริงเหรอ
ใช่
ใช่เหรอตื่นเต้นแล้วไป search stream ขอดูสิเชี่ย โอ้โห
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่ผมไปดูจริงมาแล้วใช่
โอ้โห
ใช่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  โอ้โห
ชิบหาย แล้วตาแรกของวันด้วยเราไปทางปวดเลย เชี่ยโอ้เราจะได้
แล้วเจอใครไม่เจอ เจอกินไง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเขาเล่นคนว่ะเขาเล่นคนว่ะเขาเล่นคนว่ะ เขาเล่นคนว่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าตัวปลอม
เออพี่ก็คิดว่าตัวปลอม
ตอนแรกผมคิดว่าตัวปลอมผมหันไปเห็นใจร้าวชิคเก้นวีอะไม่ใช่แล้ว
เขา ไม่น่า จะมาอยู่แรงนี้แล้วเหรอวะไอ้เหี้ยเขายังอยู่แรงนี้อีกเหรอ
ว่าจะเปลี่ยนรหัสมาดังไงพี่
เมดนี่เขาคือใครวะไม่คุ้นชื่อเลย
ไม่รู้ว่าพี่
เออเอามา
คนดูเหรอ เฮ้ย ผู้ใหญ่วีนี่เขาก็แม่นเอาเรื่องเลยเนี่ยเล่น หายนะ
ให้เยอะเลย
ระวังป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
นี่ไงนี่ไง
ขอเหอะ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าระวัง
เราได้คอนเทนต์แล้วพี่ไม่ต้องทำเลยคอนเทนต์วิ่งเข้าหา
เมื่อกี้ไงน้องบีโบโลแบบว่าสกิดกิดงายไปหนึ่งทีละ
โอ้โห skill หนึ่งไม่โดนตายก่อน
อุ้ย
เมื่อกี้ถ้าผม skill หนึ่งโดนผมได้ wave ต่อเมื่อกี้แก๊กตายก่อนผม skill หนึ่งไม่โดน่
พี ตามนี่ไม่ทันวะเมื่อกี้เปลี่ยนมายิงไอ้นี่แทน
ไม่ได้ stat เลย
น่าจะตีดาร์กอยู่วะ
ถ้าไม่เปลี่ยนมายิงเอลสูนพี่ว่าได้อยู่
อ๋อ อยู่กลางแล้วพี่สองตัว
โดนนะ
ของเราถูกโจมตี
อันนี้แพ้ไม่เป็นไรเพราะว่าเรา โดนทางโดน
ตายก่อนก็ได้พี่
ก่อนโทษไปมา
แทงมา เมื่อกี้ผมไม่เห็นว่าโดน
ไม่เป็นไรตอนแรกพี่ก็ลังเลใจว่าจะเข้าไม่เข้าอยู่ ช้างเปิดไปตามหน่อยแล้ว
พลิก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 ดูส
โอ้โหเล่นต่อไม่ไหวว่ะหรือเรา ตัว
อุ้ยอุ้ยไอ้เชี่ยหน้าคนแม่งบังพอดีไอ้สัตว์กูจะได้สลิมแล้ว
เพื่อนบ้าง นี่พี่เป็นรองเท้าเกาะไม่มีบัง
โดน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้ยพี่ต้องกลับว่ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อุ้ย เชียร์เลือดหลังป้อมมีเลือดหลังป้อมมีเลือดหลังป้อมพี่มี เอาเล่นเล่นเล่นเหมือนทุกทีที่เราเล่นนี่แหละ ใจเย็น ตื่นเต้นไปเดี๋ยวกลายเป็นแบบว่าจากที่มันแบบควรจะดีมันกลายเป็นไม่ดีไงเออ
อืม ระวังโดนดึงพี่
นุ้ยยืนหลังป้อมเขาโซนให้เคลียร์แน่เลย จริงละ
ช่วยดู
เจ็บสองตัวเลย
ลิลีนา
อืม
An enemy has been defeated.
ตัดลึก ร้านต้องการความช่วยเหลือไง
แรงจังวะ
แต่ยังได้อยู่ อุ้ย
ป้อมเลนมังกรของเรา
เจ็บได้ไหมพี่
โจเนี่ย
ถูกโจมตี
เวฟ
Your team has destroyed a tower.
ก่อนแล้วกัน โอเค ได้บนมา เต็มเงาอยู่ระวังระวังระวัง
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ที่ตัดเม็ดออกไปให้อ่ะ จะดึงนี่ไง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สิงโตกดบนอ่ะกดให้เกิดเลยบนอ่ะกดไปให้เกิดเลย เขาจะเอาล่างเนี่ย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ยังไม่เห็นแครี่
ฝากดูแลป้อมด้วย
อุ้ย
Ultimate.
โทษที โอ้โหว่าแล้ว
Been defeated.
รูหนีไม่ทัน โทษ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 
Holy Dragon has been defeated.
ซ้ายหนึ่ง
มาได้ใจร้าวมาลง ตัวดึงอากาศ อืม
ฟรีอยู่ฟรีอยู่แต่ damage ไม่มา
You have defeated an enemy.
อื ม ร้อน ลงไป
ไม่แตกโทษที
ตายคนแล้ว
บีมโทษทีพี่ปาไม่โดน
ไม่ตาย
ล่าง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 สวยครับ
แล้วผม ไม่เป็นไร
อืม
อันนี้มันคนไม่ได้ก็เลยไม่เป็น
An ally has been defeated. Ultimate.
กี่ดาวเนี่ย
มีมาเนี่ย
ศัตรูเรียก
ต้นเนี่ย
ออกมาแล้ว
เรื่องดีใจ
Your team has destroyed a
อืม เรื่องดีใจ
เปิดให้นะ
tower.
วัด เดี๋ยว
พลิกดูด
มันดูนะมันแบบ
ตัดตัวดาเมจ เอาว่ามาเดี๋ยวไม่ได้คุ้มละ
ผมไม่มีล้างแล้วนะผมล้างให้เสียไปแล้ว
โอเค
เสียไปแล้ว
เหลือน้อยแล้ว
ผมมีอันติเล่นอยู่พี่ต้องการกลางๆนะ
พี่ไม่มีติพี่7 วิครับแต่ได้อยู่
ป้อมเลนกลาง
กันนะ
เล่นกับมัน
สรุปที่กันนะสรุปที่กันนะ เล่นได้นะ
เจ็บหมดเลย เจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย ติด
โอ้ยว่าแล้ว สิงโตสรุปที่สลับนะ พี่ได้ไปบน
ไม่แม่นไม่เก่งเลยหรอก
Has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ถอย
เจ็บอยู่นะ
An enemy has been defeated. Onslaught.
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
Team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ข้างหน้ามีอ่ะ
Dominating.
โอ้โหเฮียหนีไม่พ้นเฮียผิดเหลี่ยมว่ะโทษ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บี บี
เมื่อกี้ผมลืมไปผมปิดไมค์อยู่ผมบอกพี่ระวังอย่าเข้า
พี่เห็นแล้วแต่ว่า พอปลาหอกไปแล้ว <laughs> เขาไม่เอาเชียร์ทีเลยพลาดอ่ะพลาดจริงเมื่อกี้ต้องรีบขึ้นไอ้นี่ว่ะ
หายหมดนะเว้ย
มอร์นิ่งว่ะ ล่าสุดเห็นล่างสองอ่ะ
ทำอยู่นะเด็ก
ปล่อยล่างปะปล่อยล่างปะถ้าปล่อยล่างพี่จะไปเล่นบน ล่างจะชนนะ
ได้หมดอ่ะ
พี่กำลังไปพี่กำลังไป สวย
Legendary!
สวย กิงไงอยู่นี่กิงไงอยู่นี่
โอ้ดูสวยจัดอ่ะ
Team has destroyed a tower.
โอ้กิงไงกับกิงไงเอลสูอยู่ใกล้ๆพี่พี่เปิดติดละ อยู่กลางอ่ะ
ได้บนนะได้บนนะ
พี่กำลังมาพี่กำลังมา
หมดแล้ว
ปลาหกโดนปลาหกโดน
Destroyed a tower.
ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่เย็น
พอก่อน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 
Has been defeated.
ทำเว็บบนกันทำเว็บบนทำเว็บบนแล้วค่อยไอ้นี่
4-5นะเล่นล่างได้เล่นกลางได้
ผมไปเลี้ยงเอ้ยเอามังกรได้เอาฟ้าก่อนเอาฟ้าก่อน ไม่กลางไม่ทันหรอกพี่
กำลังไอ้นี่กำลังจะมาถึง
พอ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 เวทบูเวทบูไปเวทบูไป
เหมาป่าแล้วถอยมา ทำมอร์นิ่ง
ตอนนี้เราแค่ต้องแยกไปทำเว็บไอ้สิงโตทำเว็บเลนตรงข้ามดาร์กให้เยอะเลย
อีกหนึ่งดาร์กอ่ะอีกหนึ่งดาร์กอ่ะเราน่าจะได้เราน่าจะจบได้อยู่อีกหนึ่งดาร์ก
ทารอดมัน ตัวไม่เก่งเท่าไหร่ เวทบูปะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เปิดได้
แก๊กดึงแล้วแก๊กดึงแล้ว
โอ้โห
แก๊กติ๊กดูนะ
ฟรี
หมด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  เล่นได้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 
เอลตูอยู่ตรงข้ามป่า
เอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อนแต่รอกลางผมมีอันตีอยู่ อุ้ยที่ผมเล่นไม่ได้ละโดนซูมนัดเดียวตาย
เหลือหนึ่งตัวเหลือแค่หนึ่งอ่ะ เอลสูตัวเดียวอ่ะ
สีเหลืองรถ สีเหลืองเนี่ย เอากลางได้ป่ะเอากลางก่อนเอากลางก่อนเอากลางก่อน
เออ
ให้เชียร์ไล่ให้เชียร์ไล่เลยพี่ตีกลาง
มีปืนนี่พี่ว่าเออไล่ไปได้ป่ะไล่ไปได้ป่ะไล่ไปได้ป่ะสวยครับ
พอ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  พอพอ
แบ็กมาแบ็กมา กูเนี่ยแหละคนท้ายเลยเหี้ย <laughs> พี่เนี่ยแหละคนท้ายเลย
ดวงผมยังดีอะเลือดผมเหลืออย่างน้อยอ่ะ
อืม
พี่เลี้ยงทำบนก่อนเว็บหนึ่งพี่
ได้ครับ เมื่อกี้คุณกิตเขาไล่ขึ้นบนนะ เห็นไหมเจอโผล่บนจริงด้วย ล่างเล่นได้นะบนสามมึงเนี่ย ติดตัวอย่าเพิ่งแหลมนะค่อยเล่นนะเพื่อน
ปรากฏ
ค่อยเล่นนะน้องพี่ค่อยเล่นนะ
ทำบนก่อนไปทำบนก่อนเบน
บนหนึ่งเวฟ เออต้องบนหนึ่งเวฟต้องบนหนึ่งเวฟ เย้เก้ใครขอแล้ววะ <laughs>
ต้องขายเลยพี่ต้องขายเดี๋ยวแพ้เราไม่ได้พิมพ์
ขายแล้ววะเออ ขายของแล้ววะ กูเสียวโดนตรวจมากเลย <laughs> เอาปะ
รอไว้นะรอไว้นะอย่าเปิดนะ แต่ตรงนี้อันตรายมาก
เกือบแล้วพี่เกือบปาหอกแล้วเมื่อกี้
ถ้าอยู่สุกกล้าเล่น ถ้าสุกกล้าเล่นนะแสดงว่าอยู่งั้นพี่ไปเคลียร์คลิปคนหนึ่งไปเคลียร์พี่อยู่กลางไปเคลียร์คลิป
พี่เองเรียเชียร์รอเชียร์รอเชียร์รอ
ตรงหน้านี่ปะ
เขาอยู่ข้าง L อ่ะ
ซ้าย
พี่ปาหอกตัดให้ อยู่ เวฟกลางเวฟกลางอุ๊ย
แก๊กดึงไปแล้วแก๊กดึงไปแล้ว เคลียร์คลิปไว้ก่อน
ค่อยๆไล่ wave ค่อยๆไล่ wave เออค่อยๆไล่ wave ค่อยๆไล่ wave อย่าพลาดก็บอก
กินหมดเลยโอ้ยบีมโดนดึง ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนอยู่นี่เยอะ
อุ๊ย
ถอยก่อนถอยก่อนพี่ทำกันรีก่อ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 น
ไม่ work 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 เอามา
ดาร์กดาร์กเขาอยู่ดาร์ก
แอบหลังนะเมื่อกี้จะใส่สุดแล้วแม่ง
ดาร์ก40,000ทันอยู่พี่
กำลังไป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  จัดไปน้องชาย
เฮ้ยผมลาได้ผมลาได้ผมลาได้เล่นก่อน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 
ตาม ไปเลยไปเลยน้องชาย โดดออกโดดออกทางนี้โดดออกทางนี้โดดออกตรงนี้
พี่ เล่นพี่พีได้ปะเล่นพี่เอ๊ะพี่โต๊ะสัตว์สวย
อุ๊ยแรงว่ะ บันไล
ตายตายตาย
ไม่ให้เล่นหรอกไม่ให้เล่นหรอก
ห้าวิมีห้าวิมีติ
พี่โดนเอลสูไม่ได้ต้องไล่เอลสูออกต้องไล่เอลสูออก
ตายตายตาย
เอาบ้านละเอาบ้านละ
ไหนแม่งเลย ล้างดักได้ครับ ผมว่าพลิกเกม
รีวิวหลังจบเกมที่ได้กดเจอกับ ตี้สตรีมเมอร์นะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆครับโอ้ใช้คำว่า ตื่นเต้นจนแทบจะเล่นไม่ออกเลยทีเดียวระมัดระวังสุดๆ ก็ขอบคุณครับที่ให้เราได้ ลองเล่นกับสตรีมเมอร์นะครับเชื่อว่าได้ลองเล่นละกัน เพราะว่าไม่ได้จัดแมตช์หรืออะไรขึ้นมาบังเอิญกดเจอกัน แต่ก็ได้มีโอกาสได้ลองเล่นกับ ตี้สตรีมเมอร์ชั้นแนวหน้าของประเทศไทย มันไม่ง่ายครับที่เราจะกดเจอ ไอดอลของใครหลาย ๆ คนที่มารวมตัวกันเกือบเต็มตี้แบบนี้ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีและก็น่าประทับใจมาก ๆ ครับ หวังว่าอาจจะได้เล่นกันแบบสนุก ๆ อีกสักตาสองตาครับผม <laughs> พอจะเป็นไปได้ไหม หาเพื่อนเล่นหรือพูดคุยกับเรา
เข้ามาจอยกันได้ที่ Discord
ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะจ๊ะ